ไปสิบห้าที อัดทั่วอย่างนี้นะหนู เอาลายขวางดิ
ลืมแล้วครับพี่น้องครับ
เลื่อนไปหาตัวนู้นด้วยตัวนี้ด้วย
นี่ก็อยู่ฟาร์มสอบุญยืนด้วยครับ เป็นฟาร์ม มีอยู่แปดตัวครับฟาร์มนี่ครับ มีนี่เลยครับ มึงกันยาวๆเลยเลยครับมันนี้
ตัวน้อยๆบอกลูกสาวอุดตัน ไปดูบรรยากาศด้วยบรรยากาศตรงนู้น นกกำลังบินเห็นไหม พอพอหันไปหันมาหาวัว โอ้ยจะถ่ายกินเบียร์เดี๋ยวแม่ก็เห็นดิ คุยด้วยดิพากด้วยดิ
นี่ก็จีจี้ด้วยครับ ตัวไม่ยิ่งครับจีจี้ พุ่นบักดำๆแดงๆครับกับซาเล้งครับซื้อซาเล้ง ถามได้ซื้อได้ครับ ขายบ่แพงครับจุ่มนี่ กับแม่ลูกครับแม่ลูกกับบ่แพงคือกันครับ มีหลายตัวครับมาหาเลือกเอาเลยครับ อยู่ จังหวัดอุดรอำเภอเมือง นี่ครับ
บ้านน้องสกดาว
บ้านน้องโศกดาวครับพิมพ์มาเลยครับบ้านน้องโศกดาว จังหวัดอุดร มา
บ้าน คุณอาลีฟาร์ม
พิมพ์ไปครับคุณอาลีฟาร์มครับ พิมพ์ไปเลยครับ เราเราเรียนเรียนเรียน กินดีครับ อ้วนอ้วนครับอ้วนอ้วน
ซูมไม่ใกล้ซูมไม่ใกล้มันไกลหนู เอามือซูม ซูมเนี่ย
ครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ซูมไม่เห็นชัดซูมไม่เห็นชัดๆครับ ตัวนี้ครับ นี่ก็ซาเล้งเมืองอุดรครับตัวนี้ครับ แดงครับอ้วน ตัวนี้ก็แม่ลูกครับ อันนี้ก็ ทองคือกันครับตัวนี้ครับ ทองคือกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เพิ่ง ตัวนี้ก็ทองครับแต่ เพิ่งผสมไปครับแต่บ่รู้ติดบ่ติดครับ
ช่องเคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งครับ ซี เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ ซี วาย ครับตัวนี้
ซีไว้หนึ่งหกศูนย์
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็
เคหกแปด
เค หกแปดครับตัวนี้ก็งามคือกันครับตัวนี้ เค เอฟ หกแปดครับตัวนี้ หกแปดครับหกแปด สุดยอดเลยครับแม่ตัวนี้
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครับครบ ซื้อได้ครับมาถามซื้อได้ อีกตัวหนึ่งไปได้บ่รู้ครับบัดนี้
ติดเสื่อมติดหีตัว
นี่ตัวงามครับ เลือกซื้อได้เลยครับ
บอกแล้วถ่ายใหม่ดิ บอกแล้วถ่ายใหม่ สูงไม่ใกล้ดิใกล้ดิ
ตัวนี้ก็งามคือกันครับผม ผมมีหลายตัวครับมีสำนีแล้วครับเปิดคอก นี่ก็แม่ลูกครับ นี่บามันครับบามันตัวนี้ครับ ชื่อซาเล้งครับหัวงอกพร้อมครับ มึน
สายเลือดบอยอุบล บอกเขาหนึ่ง สายเลือดบอยอุบล
คืออะไร
บอยอุบลวัวงามจิตใจ
เอานอนแล้วครับคุณนะครับ เบิ้งครับ อันนี้ก็หัวจะออกมา ท่านสอดสองเดือนครับตัวนี้ นี่ผู้เลี้ยงครับ อันนี้กำลังเกาให้ครับ สบายขึ้นยังนี้ครับเกาให้ นะครับบรรยากาศรอบๆครับสไตล์อีสานบ้านเฮาอีหลีครับ มีอย่างมากมาย สไตล์แบบเลี้ยงงัวแบบปล่อยครับ มันแบบ ชิวๆครับสไตล์นี้ครับบรรยากาศก็อุ้ยวิวดีขนาดครับ คุณแล้วครับ ปลาหมอกปลาใหม่หญ้าเขียวขึ้นยังนี่ครับ เหนียวต้นไผ่ อุ้ย อยู่ดีขนาดครับ ก็หลายตัวครับหลายตัว นี่ครับ นี่กำลังเกาให้ โอ้กล้องตก โทษด้วยครับ เนี่ยครับตัวนี้แหละมักเกาครับมีแนวเกา เกานี่คือยูคิกมิกครับ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณนะครับ บรรยากาศโอ้ยบรรยากาศแบบสุดยอดเลยครับ เลี้ยงงัว นะครับ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วน่ะ